โอเคครับ จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ในเรื่องของวิวัฒนาการของตารางธาตุนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าตารางธาตุมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนาะนะครับ อย่างที่ครูได้เกริ่นไปเมื่อต้นของวิดีโอแรกนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะมีได้อยู่ตลอดเวลานะครับ แต่การที่วิทยาศาสตร์จะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้หนึ่งหลักใช้องค์ความรู้นะครับ ถ้าสมมติว่าองค์ความรู้ที่ได้มา มีไม่มากพอก็ไม่สามารถที่จะทำให้หลักการทางวิทยาศาสตร์อันก่อนเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปได้นะครับนักเรียน ดังนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งจะต้องมีหลักการก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับในวิดีโอนี้เนาะก็จะเป็นการพูดถึงนะครับ การทำนายนะครับว่าธาตุที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ไหนคาบไหนของตารางธาตุนะฮะ แล้วก็จัดอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีการจัดกลุ่มตารางธาตุนะครับ จะสามารถจัดกลุ่มตารางธาตุเนี่ยออกเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มครับนักเรียน จัดตารางธาตุออกเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มเนาะ คือ S group ครับ S group P group D group และ F group ครับ ตอนนี้นะครับให้เด็กๆนะครับเอาหนังสือเรียนของตัวเองขึ้นมาเนาะ แล้วก็เปิดไปที่ปกนะครับด้านหลังของปกด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า S group P group D group แล้วก็ F group เนี่ยนะครับ มันมีความหมายว่าอย่างไร นะครับ โอเคอันนี้เป็นหน้าตาของตารางธาตุในปัจจุบันนะครับจะเห็นได้ว่าตารางธาตุในปัจจุบันจะมีการจัดกลุ่มนะครับจัดกลุ่มออกเป็นทั้งหมดสี่เอ่อสองกลุ่มหลักๆนะครับก็คือกลุ่มธาตุ transition กับกลุ่มธาตุ representative นะครับกลุ่มธาตุ transition เนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มที่อยู่ตรงกลางของตารางธาตุเนี่ยครับอยู่ในอยู่ในหลุมนี้นะครับนักเรียน อันนี้เขาเรียกว่าหลุมนะครับ อยู่ในหลุมนี้นะครับอันนี้เป็นกลุ่ม transition อันนี้ก็เป็น transition เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น transition ประเภท lanthanide กับ actinide นะครับ ทีนี้ครับส่วนที่อยู่ข้างๆของหลุมเนี่ยนะครับเราเรียกมันว่าธาตุ representative นะครับที่ครูจะ วงสีแดงเนี่ยนะครับอันนี้เป็น representative ครับ Representative วงสีแดงนี่เป็น representative นะครับ representative สาสามารถที่จะระบุหมู่ได้นะครับ แท่งแรกเรียกว่า หนึ่ง เอ แท่งสองเรียกว่า สอง เอ แท่งสามเรียกว่า สาม เอ แท่งสี่เรียกว่า สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ และ แปด เอ ครับ และยังมีชื่อเฉพาะของมันอีก อย่างเช่นหมู่หนึ่งชื่อว่า alkaline หมู่สอง alkaline earth หมู่เจ็ด ฮาโลเจน หมู่แปด แก๊สมีตระกูลนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับนะครับ เวลาที่เราได้คุณสมบัติของธาตุมาธาตุหนึ่งเนี่ย เราเอาเข้าไปวิเคราะห์นะครับ หามวลอะตอมของมันออกมาเอ้ยรู้มวลอะตอมของมันเรียบร้อยแล้วนะครับ step ต่อไป เรามาดูกันว่าเรามาใช้มวลอะตอมของมันเนี่ยครับ ขอโทษทีครับ ไม่ใช่มวลอะตอม เลขอะตอม เราจะมาใช้เลขอะตอมของมันเนี่ยนะครับ ในการทำนายว่ามันอยู่หมู่ไหนคาบไหนนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะ ครูจะสอนพวกเรานะครับในการทำนายโอเคขึ้นหัวข้อไว้เลยครับ การทำนายครับ ไม่ใช่หมอดูนะครับ การทำนายเหตุการทำนายหมู่คาบของธาตุนะครับ ด้วยการจัดเรียงอิเล็กตรอนมาดูที่ตัวแรกกันก่อนนะครับ มาดูที่ที่เรารู้จักกันดีโซเดียมนะครับ โซเดียมเนี่ยนะครับมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด เลขอะตอมนะครับ เลขอะตอมบอกจำนวนอิเล็กตรอนได้ด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลขอะตอมจะบอกจำนวนโปรตอนเนาะ แต่ในสภาวะที่มันเป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ยเลขอะตอมจะบอกจำนวนอิเล็กตรอนได้นะครับ ข้อนี้เนี่ยเลขอะตอมเท่ากับเลขอะตอมนะครับเท่ากับ สิบเอ็ด ดังนั้นก็จะมีจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากับ สิบเอ็ด เหมือนกันครับ สิบเอ็ด อิเล็กตรอนครับนักเรียน ทีนี้ในการจัดเรียงอิเล็กตรอนนักเรียนจะต้องจำหลักการของ Aufbau ให้ได้นะครับ หลักการของ Aufbau ก็คือหลักการของ Aufbau นะครับก็คืออะไรนะครับ หลักการของ Aufbau เนี่ยก็คือจะต้องเริ่มต้นจากระดับพลังงานต่ำก่อนนะครับ ออร์บิทัลที่มีระดับพลังงานต่ำที่สุด ออร์บิทัลที่มีระดับพลังงานต่ำที่สุดก็คือ หนึ่ง เอส นะครับ ต่อมา สอง เอส สอง พี นะครับ ตามลูกศรไปเรื่อยๆนะครับนักเรียน ทีนี้มันมีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด อิเล็กตรอน เริ่มต้นที่ หนึ่ง เอส ครับ หนึ่ง เอส S ออร์บิทัลมีทั้งหมด สอง อิเล็กตรอนใส่ สอง ลงไปครับ ใส่ลงไป สอง จาก สิบเอ็ด ใส่ไปแล้ว สอง นะครับ เหลือ เก้า ครับไปไหนต่อครับ หนึ่ง เอส ไปที่ สอง เอส ครับ สอง เอส S รับได้ สอง มี เก้า ใส่ไป สอง เหลือ เจ็ด ครับ ไปไหนต่อครับ ไปที่ สอง พี ครับ สอง พี P มี หก ครับ เจ็ด ใส่ไป หก เหลือ หนึ่ง ครับนักเรียน เจ็ด ใส่ไป หก เหลือ หนึ่ง เหลืออิเล็กตรอน ถ้าเหลืออิเล็กตรอนไปต่อเป็น สาม เอส ครับ สาม เอส เหลืออิเล็กตรอน หนึ่ง แต่ S รับได้ สอง แต่เราเหลือแค่ หนึ่ง ใส่ หนึ่ง ครับ โอเคครับ จัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำนายหมู่และคาบของมันกันครับนักเรียน การที่เราจะทำนายหมู่และคาบของมันได้ เราจะต้องไปดูก่อนว่าระดับพลังงานหลักมันมีทั้งหมดกี่ระดับพลังงานนะครับ ให้นักเรียนดูตัวเลขข้างหน้าครับ เหมือนเดิมนะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สอง สาม นะครับ แสดงว่ามันมีระดับพลังงานหลักอยู่ทั้งหมด สาม ระดับพลังงานครับ เพราะว่าตัวเลขข้างหน้าที่มากที่สุดก็คือเลข สาม นะครับ ถ้ามีระดับพลังงานอยู่ทั้งหมด สาม ระดับพลังงาน แสดงว่าอยู่คาบที่ สาม ครับ ตัวเลขที่มากที่สุดจะบอกคาบนะครับ เลขที่มากที่สุดจะบอกคาบ หมู่ไหนนะครับ เอาจำนวนอิเล็กตรอนของตัวเลขที่มากที่สุดนะครับ ตัวเลขข้างหน้าที่มากที่สุดเอามาบวกกันครับ ข้อนี้ตัวเลขข้างหน้าที่มากที่สุดคือ สาม ก็เอาจำนวนอิเล็กตรอนของ สาม ครับ มารวมกัน ระดับพลังงานหลักที่ สาม มารวมกัน ระดับพลังงานหลักที่ สาม มีจำนวนอิเล็กตรอนอยู่ หนึ่ง แสดงว่าอยู่หมู่ หนึ่ง ครับ โอเคไหม โอเค แสดงว่าโซเดียมเนี่ยอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ครับ คาบที่ สาม ไปดูกันว่าหมู่ หนึ่ง คาบ สาม จริงไหม โซเดียมนะครับ โซเดียม เอ็น เอ โซเดียม อยู่หมู่ที่หนึ่งอ่ะถูกต้องครับ เพราะว่าอยู่แท่งที่หนึ่งนะครับ คาบที่สาม ถูกไหม แนวนอนที่สาม หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องครับ อยู่หมู่หนึ่งคาบที่สาม เก่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวเด็กๆทำไปพร้อมกันกับครูนะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ซี เอ ครับนักเรียน ซี เอ ยี่สิบ ครับ ยี่สิบ แสดงว่ามีจำนวนอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ครับ เราจะใช้เลขอะตอมเนี่ยในการบอกจำนวนอิเล็กตรอนก็ต่อเมื่อมันเป็นกลางทางไฟฟ้า โอเคนะครับ โอเค มีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ ยี่สิบ จัดเลยลูก เป็นอะไรเริ่มต้นที่ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง ครับ หนึ่ง เอส สอง แสดงว่าใส่ไปแล้ว สอง เหลือ สิบแปด อ่ะเดี๋ยวครูจะไปช้าให้นะครับ มี สิบแปด ใส่ไปอีก สอง เหลือ สิบหก ยังเหลืออิเล็กตรอนไปต่อครับ สอง เอส สอง สอง พี หก ครับ โอเค มี สิบหก ใส่ไป หก เหลือ สิบ ครับ ยังเหลืออิเล็กตรอนไปต่อครับ สอง พี ไปไหนต่อ สาม เอส ครับ S รับได้ สอง มีอยู่ สิบ ใส่ไป สอง เหลือ แปด ครับ ยังเหลืออิเล็กตรอนไปต่อครับนักเรียน สาม เอส ไปไหนต่อครับ สาม พี ครับ สาม พี P รับได้ หก ครับ มีอยู่ แปด ใส่ไป หก เหลือ สอง เฮ้ย ยังเหลืออิเล็กตรอนไปต่อครับ ไปไหน สี่ เอส ครับ S รับได้ สอง ใส่ สอง ครับ มีอยู่ สอง ใส่ไป สอง เหลือ ศูนย์ ครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เหมือนเดิมครับ หาคาบก่อน ตัวเลขที่มากที่สุดของแคลเซียม เอ่อ ตัวเลขที่มากที่สุด ตัวเลขข้างหน้านะครับ ที่มากที่สุดคือ ถูกต้องครับ เลขสี่ มากสุดนะครับ แสดงว่ามันมีระดับชั้นพลังงานอยู่ทั้งหมด สี่ ระดับชั้นครับ แสดงว่ามีคาบสี่นะครับ คาบก็คือจำนวนระดับชั้นพลังงานนะครับเด็กๆ ต่อไปครับ ไปอยู่หมู่ไหน นักเรียนก็เอาตัวเลขข้างหน้าที่มากที่สุดเนี่ยนะครับ เอาจำนวนอิเล็กตรอนของตัวเลขข้างหน้าที่มากที่สุดมาบวกกันครับ ซึ่งข้อนี้ตัวเลขข้างหน้าที่มากที่สุดก็คือ สี่ เอาจำนวนอิเล็กตรอนของระดับชั้นพลังงานที่ สี่ มาบวกกันครับ จำนวนอิเล็กตรอนของระดับชั้นพลังงานที่ สี่ มี สอง ครับ ดังนั้นอยู่หมู่ สอง เห็นไหมมาดูกันว่าถูกต้องไหม แคลเซียม ยี่สิบ อยู่หมู่ สอง คาบที่ สี่ จริงไหมนะครับ แคลเซียมอยู่ไหนนะ ซี เอ ซี เอ ซี เอ นะครับ อยู่หมู่ สอง ถูกต้องเพราะว่าอยู่ในแท่งที่ สอง นะครับ คาบที่ สี่ ถูกต้องไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ถูกต้องนะครับ คาบที่ สี่ นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ S สิบหก ครับ S สิบหก มีจำนวนอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด สิบหก อิเล็กตรอนครับนักเรียน มีทั้งหมด สิบหก อิเล็กตรอนนะ โอเค สิบหก อิเล็กตรอน จัดเรียงอิเล็กตรอนไปลูก หนึ่ง เอส สอง ใส่ไปแล้ว สอง ใช่ไหมครับ เหลือ สิบสี่ ทดไว้สำหรับคนที่งงนะครับ กลัวลืมนะครับ ทดไว้นะครับ ต่อไปไปไหนต่อ สอง เอส สอง มี สิบสี่ ใส่ไปแล้ว สอง เหลือ สิบสอง ครับ เหลือ สิบสอง ไปไหนต่อ สอง พี หก ลูก สอง พี หก อย่าลืมนะ เราต้องดู ดูชาร์ตตัวนี้ไปด้วยนะครับ ดูชาร์ตตัวนี้ไปประกอบไปด้วยนะครับ ตามหลักการของ อัลฟบาว ใช่ไหมครับ สอง พี หก มีอยู่ สิบสอง ใส่ไป หก เหลือ หก ครับ ยังเหลืออิเล็กตรอนไปต่อลูก สอง พี ไปไหนต่อ สาม เอส เนี่ย สอง พี ไปไหนต่อ สาม เอส นะครับ S รับได้สองมีอยู่หกใส่ไปสองเหลือสี่ครับ ยังเหลือไปต่อครับ ไปไหนต่อ สาม พี ครับเด็กๆ P P แสดงว่ามีจำนวนอิเล็กตรอน P รับได้หกเราเหลือสี่ใส่ไปสี่เลยครับ มีอยู่สี่ใส่ไปสี่เหลือศูนย์ครับ โอเค ถ้ามันไม่เหลือจำนวนอิเล็กตรอนแล้วไม่ต้องจัดต่อนะครับ เป็นศูนย์แล้วไม่ต้องจัดต่อ ทีนี้หาคาบก่อนนะครับ จะหาคาบได้ก็ต้องรู้ก่อนว่า ระดับชั้นพลังงานที่มากที่สุดคือระดับชั้นพลังงานเท่าไหร่ หรือว่าตัวเลขข้างหน้าที่มากที่สุดคือตัวเลขไหนก็คือเลขสาม เยี่ยมนะครับ แสดงว่ามันอยู่ระดับพลังงานหลักที่สามหรืออยู่คาบที่สามนั่นเอง อ่าอยู่คาบที่สามนะครับ ทีนี้หมู่เอาจำนวนอิเล็กตรอนของระดับชั้นพลังงานหลักที่สามมารวมกันครับจำนวนอิเล็กตรอนของระดับชั้นพลังงานหลักที่สามนะครับ คือสองและสี่รวมกันเป็นหกแสดงว่าอยู่หมู่ที่หกครับ อืมนะครับ ไปดูกันว่าถูกต้องไหมนะครับ ถูกต้องไหมนะ ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม S นะครับ หมู่หกคาบที่สามหมู่หกคาบที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกอ่ะหมู่หกนะครับ คาบที่สามนะครับ คาบที่สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า ตรงนี้นะครับ คาบที่สามถูกต้องครับ S อยู่หมู่หกคาบที่สาม เยี่ยมมากเลยนะ เด็กๆทำไปพร้อมกันกับครูนะครับ ต่อไป ซี แอล ลูก ซี แอล สิบเจ็ด ครับ ซี แอล สิบเจ็ด ทำเหมือนเดิมครับ ไปเรื่อยๆครับเด็กๆ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี ห้า ครับ ถ้ามันถูกนะ ถ้าเด็กๆจัดถูกนะ เอาตัวนี้ สอง บวก สอง บวก หก บวก สอง บวก ห้า รวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด หรือเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ อันนี้ครูเชี่ยวชาญช่ำชองแล้วนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ หาระดับพลังงานหลักครับลูก ระดับพลังงานหลักหรือว่าตัวเลขข้างหน้าที่มากที่สุดคือเลขสามครับ แสดงว่าอยู่คาบที่สาม อยู่คาบที่สาม เอาจำนวนอิเล็กตรอนของคาบที่สามมารวมกันครับ จำนวนอิเล็กตรอนของคาบที่สามก็คือเอาสองมาบวกกับห้า สองบวกห้ารวมกันเป็น ถูกต้องเจ็ด ว้าว เก่งมากนะครับ โอเคนะครับ สองบวกห้ารวมกันเป็นเจ็ด ไปดูกัน ซี แอล อยู่หมู่เจ็ดคาบที่สามจริงไหมหมู่เจ็ดคาบที่สามจริงไหมหมู่เจ็ดตรงนี้นะครับหมู่เจ็ด หมู่เจ็ดคาบที่สามเฮ้ยนี่ไง ซี แอล นะครับ ซี แอล คาบที่สามจริงหรือไม่หนึ่ง สอง สามถูกต้องครับหมู่เจ็ดคาบที่สาม ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตรงนี้นะครับเด็กๆถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะว่างก็จริงเนาะแต่มันคือ F เนี่ยมันไม่ได้อยู่หมู่อยู่คาบที่หนึ่งนะครับมันไม่ได้เริ่มต้นคาบที่หนึ่งใหม่นะมันยังเป็นคาบที่สองเหมือนเดิมนะครับอันนี้ให้เข้าใจนะ โอเค เอ็ม เอ็น ยี่สิบห้าครับอ่ะจัดไปเรื่อยๆครับเริ่มต้นที่ หนึ่ง เอส ครับ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก รวมกันเป็น สิบแปด แล้วนะครับ สาม พี หก ต่อไปเป็น สี่ เอส สอง สี่ เอส สอง สาม ดี ห้า ครับ ไหนลองเช็คสิ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ หกบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็น ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้าตรงกันเป๊ะนะครับ ยี่สิบห้าเรียบร้อย หรือเด็กๆอาจจะใช้วิธีการเหมือนสามข้อข้างบนก็คือค่อยๆจัดไปทีละอันนะครับ แล้วเราก็ทดด้วยว่าเอ้ยมันเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับจำนวนอิเล็กตรอนของเราเหลือเท่าไหร่แล้วถ้าอิเล็กตรอนเราเหลือเป็นศูนย์ไม่ต้องจัดต่อนะครับอย่างเช่นตัวนี้ สาม ดี ใส่ลงไปห้าปุ๊บอิเล็กตรอนไม่เหลือเรียบร้อยนะครับเหลือเป็นศูนย์ อ่ะมาดูกันครับระดับพลังงานหลักที่มากที่สุดคือนะครับเลขอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับนั่นก็คือเลขสี่ครับถูกต้องนะครับเลขสี่ เลขสี่นะครับ แสดงว่ามันอยู่คาบไหน คาบสี่ครับถูกต้องนะครับแต่ทีนี้เด็กๆดูตรงนี้นิดนึงครับเด็กๆจำไว้เสมอนะครับถ้าสมมติว่ามันลง D ครับ ถ้ามันลง D แบบนี้นะครับ บอกหมู่ไม่ได้ครับ เพราะอะไรถึงบอกหมู่ไม่ได้เพราะมันเป็นธาตุ transition ครับแล้วบวกลงไปเป็น transition ครับ อ่า transition เราจะไม่นิยมบอกหมู่นะครับผมเป็นธาตุ transition นะครับลงท้ายด้วย D เป็นธาตุ transition ถูกไหมไปดูซิ transition คาบที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า transition โอ้ เอ็ม เอ็น ถูกต้องนะครับอยู่คาบที่สี่ นะครับ อ่ะครูแอบเฉลยไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ เพื่อ ให้มันชัวร์นะครับไปจัดที่ Ni นะครับ ลอง Ni ดิ Ni ยี่สิบแปด ครับ จัดไปเรื่อยๆครับ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี แปด ครับ อยู่คาบที่เท่าไหร่ครับ ถูกต้องคาบที่สี่ครับนักเรียน ดูยังไงคาบ ดูเลขที่มากที่สุด เลขข้างหน้าที่มากที่สุด เลขข้างหน้าที่มากที่สุดเป็นห้า ก็แสดงว่าอยู่คาบที่ห้า เลขข้างหน้ามากที่สุดแปด ก็แสดงว่าอยู่คาบที่แปดนะครับ แต่มันมันมีจริงๆเจ็ดคาบนะ อืม ลงท้ายด้วยอะไรเนี่ย ลงท้ายด้วย D แสดงว่าเป็น transition ครับ อ่ะไปดูซิ Ni เป็น transition จริงหรือไม่ โอ้ ถูกต้อง Ni เป็น transition นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ให้นักเรียนดู ออร์บิทัลสุดท้ายครับ เด็กๆดู ออร์บิทัลสุดท้ายนะ ดู ออร์บิทัลสุดท้าย วงไว้เหมือนครูนะครับ ออร์บิทัลสุดท้ายของโซเดียม โซเดียม Na ออร์บิทัลสุดท้ายของโซเดียมคืออะไรครับ S ครับ ออร์บิทัลสุดท้ายของ Ca S เช่นกันครับ ออร์บิทัลสุดท้ายของ S ตรงนี้นะ P ครับ ออร์บิทัลสุดท้ายของ Cl P ครับ ออร์บิทัลสุดท้ายของ Mn D ครับ ออร์บิทัลสุดท้ายของ Ni D ครับ เหล่านี้บอกอะไรครับ ไปดูกัน Na กับ Ca Na กับ Ca สองตัวนี้นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายของ transition นะครับ ธาตุที่อยู่ฝั่งซ้ายของ transition ถ้าจำแนกนะครับ ตามการจัดเรียงอิเล็กตรอน ครูขอใช้สีเขียว สีเขียวเนี่ยนะครับ เราเรียกมันว่า S group ครับนักเรียน S group ครับ เฮ้ย ถ้าอยู่ฝั่งขวาของ transition ล่ะ อยู่ฝั่งขวาของ transition ครูขออนุญาตใช้สีเหลืองครับ อ่า ระบาย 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 ตัวนี้คือพวก P group ครับ เอ้ย แล้วถ้า transition ล่ะ transition นะครับ ตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเรียกมันว่า D group ครับ D group ครับ และตรงนี้ครับ ตรงอันยาวๆข้างล่างเนี่ยนะครับ เป็นธาตุแลนทาไนด์แอคทิไนด์นะครับ สีแดงเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ พวกนี้เป็น F group ครับเด็กๆ ก็คือจัดไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้วมันจะไปลงที่ F orbital นะครับ อันนี้จัดไปเรื่อยๆ หมู่หนึ่งหมู่สองจัดไปเรื่อยๆ จะไปลง S หมู่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปลง P ครับ ไปจบที่ P transition ตรงกลางนี้นะครับ จะไปจบที่ D นะครับ ส่วนสีแดงนี่นะครับ ไปจบที่ F ครับ โอเคครับ มาถึงเวลาที่นักเรียนรอคอย แบบฝึกหัดครับ แรกเด็กๆจะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนออกมาให้ได้ก่อน เมื่อจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ปุ๊บ ก็จะสามารถที่จะระบุหมู่และคาบได้นะครับ แอล ไอ สาม เอ็ม จี สิบสอง โอ แปด เอ อาร์ สิบแปด พี สิบห้า เอฟ อี ยี่สิบหก เอ เก้า บี ยี่สิบเอ็ด อี สิบ จี สามสิบสอง นะครับ สิบข้อนะครับ ส่งวันศุกร์ เอ้ย ส่งวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันสุดท้าย นับเป็น สอง ชั่วโมงนะครับ สองงาน สอง ชั่วโมงนะครับผม โอเคครับ เด็กๆอย่าลืมส่งงานกันด้วยนะครับ งานเก่าก็สามารถที่จะส่งได้ย้อนหลังนะครับ แต่ว่าส่งย้อนหลังก็จะถูกหักคะแนนนะครับ แล้วก็จะมีผลต่อการเช็คชื่อเข้าเรียนด้วย เป็นเช็คชื่อสายนะครับ สาย สาม ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่ง ขาดนะครับ เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมส่งงานนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ หนึ่ง ครูคิดเวลาเข้าเรียนจากการส่งงานนะครับ ส่งงานตรงเวลาก็เท่ากับมาเรียนตรงเวลานะครับ นักเรียนก็จะได้คะแนนเต็มไปหนึ่งเนาะนะครับ แต่ถ้าสมมติว่านักเรียนส่งงานช้าก็จะถือว่านักเรียนมาสายนะครับ คะแนนก็จะได้ลดลงด้วย จากเดิมเต็ม สี่ อาจจะได้แค่สองอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงก็รักษาผลประโยชน์ตรงนี้ของตัวเองไว้ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผม สวัสดีครับ